มอบให้กับอสมครับ ถึงเป็นที่สองรอบครับพี่ฟอนครับ ดูแล้วแวบๆนะครับหมายเลขสามสองหนึ่งนะครับจักรินศรี จักรินศรีสิริรัตนภูมินะครับมาขึ้นมานำเมื่อสักครู่นี้ใช่หรือไม่
ตอนนี้ก็เราจะเห็นว่าณขณะนี้นะครับในจอของเรามองเห็นอยู่นะครับว่าในช่วงเวลาของการขับขี่ของนักแข่งมือใหม่คะแนนนำอยู่ในขณะนี้คือเจ้าโน่อนุกูลวิบูลย์สุริชัยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับซึ่งค่อนข้างห่างจากคุณอานนท์โตคีรีนะจากบ้านสมยศบ้านผู้ใหญ่สมยศมอเตอร์ครอสนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดคะแนนนะครับณัฐวุฒิพุทธมาศนะก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับเอาเรามาดูกันนะครับเกมการแข่งขันณขณะนี้ ดำเนินอยู่ณขณะนี้ครับ
ตอนนี้ที่เราดูนะหมายเลขสามสองหนึ่งนะครับจักรินสิริรัตนภูมินะครับจากอำนาจเจริญขึ้นนำอยู่ครับ
วัยรุ่นหนองเป็ก
อ่า
วัยรุ่นบ้านหนองเป็กตอนนี้ก็นำอยู่แล้วเรามาดูนะครับว่าในส่วนของ นักแข่งณขณะนี้นะครับเอาละครับเจ้าโน่ก็ไม่ธรรมดานะนักบิดเมืองเลยคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับทั้งสามคันเลยทีเดียว
โอ้สามคันนั้นไล่ติดกันติดกันเข้ามานะครับสองสามสองหนึ่งนะครับอยู่นอกจะโดนสวนหรือเปล่านะครับมา นิดเดียวครับนิดเดียว
วันนี้พี่ปุ้ยเจมส์ล็อกก็มาดูด้วยนะฮะมาเชียร์นักแข่งของจังหวัดเลยทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าเกมการแข่งขันตอนนี้วัยรุ่นหนองเป็กครับจากอุบลราชธานีนะครับ เอาละครับภาคอีสานล้วนๆกันเลยทีเดียว
โอ้โห
ครับสามสองหนึ่ง แล้วก็สอง สองเก้าแล้วก็สองนะครับ
หมายเลขสองเก้านะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองนะครับณัฐวุฒิพุทธมาศ จากจังหวัดอีสาน จากภาคอีสานนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งที่สองที่สามนั้นกำลังเบียดกันอยู่นะครับ
คุณอานนท์โตคีรีหมายเลขสองนะลูกชายผู้ใหญ่สมยศโตคีรีนะฮะจากโตคีรีมอเตอร์คอร์ส
อ่า นี่ก็ถือว่าเป็น เยาวชนต้นกล้าที่โดดเด่นกันขึ้นมาในขณะนี้นะครับโอ้ยคุณอานนท์โตคีรีนะครับ
ก็หลายๆคนนะฮะก็มีนักแข่งบางส่วนนะครับไปในส่วนของ FMSCT เอียงว่ะ
ก็สามสองหนึ่งครับมานำจับยาวๆอ้าวหมายเลขอะไรเอ่ย รถมีปัญหาอยู่นะครับ
เอาละครับสามคันนะครับมาเป็นวัยรุ่นอีสานนะครับทั้งสามคันไม่ว่าจะโคราช เออไม่ใช่ไม่ใช่โคราชอุบล
อ่า
อ่าอุบลหนองเม็กอุบลแล้วก็จังหวัดเลย
โอ้โห
อ่า
สามสองหนึ่งนี่ เริ่มจะทิ้งระยะแล้วนะครับแต่ตอนนี้แมวมองของเรานะครับโดยเฉพาะช่างเอ็ก กำลังมองอยู่นะ <laughs> ใครดีๆนี่อาจจะจับไปอยู่ในสังกัดของช่างเอ็กก็ได้ เอาละครับตอนนี้การแข่งขันของเรานะครับ หมายเลขสามสองหนึ่ง จักรินสิริรัตนภูมิครับรถยามาฮ่าจากอำนาจเจริญครับ
บักจอยบักจอย บักจอยของเรานะจักรินสิริรัตนภูมินะครับ
โดนสวนไม่เก่ามาเกือบโดนสวนไปแล้วนะ
แข่งที่จังหวัดเลยแข่งที่จังหวัดเลยบาดเจ็บนะ แข่งที่จังหวัดเลยบาดเจ็บก็เลยยังไม่ทันได้แข่ง
มาที่สนามแซมแคนยอนของเรานี่ดีกว่านะครับ
ออกมาสนามแซมกันยันนี่นำที่หนึ่งเลยนะโอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
ตอนนี้อันดับสองเป็นของหมายเลขยี่สิบเก้านะครับ
ก็เป็นกลุ่มจากบ้านโตคีรีนะ ผู้ใหญ่สมยศโตคีรีโดย กิติกวินโตคีรี ก็ยี่สิบเก้านรุวุฒิพุทธมาศนะ แล้วก็คุณอานนท์โตคีรีหมายเลขสองในอันดับที่สาม
ครับตอนนี้คะแนนสะสมนะครับก็ถือว่าห่างพอสมควรนะครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัย จาก เก้าสนามที่ผ่านมานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับ
เราต้องมาดูว่าตอนนี้อนุกูลอยู่ตรงไหน
อ่า
หมายเลขสามตอนนี้อยู่ตรงไหนตอนนี้เรามองแค่สามอันดับเรามาดูหาหมายเลขสามก่อนนะครับเพราะว่าคะแนนสะสมนั้นมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับ
เดี๋ยว ร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับอันดับสองนั้นคุณอานนท์โตคีรีนั้นหนึ่งร้อยสามสิบแปดคะแนน
ก็ ค่อนข้างห่างค่อนข้างห่างครับคือถ้าติดหนึ่งในห้าก็ถือว่าติดอ่ะก็ได้แชมป์นะครับเราต้องมาดูตรงนี้ด้วย
เราต้องดูนะครับเรายังมองไม่เห็นนะครับว่าอนุกูลวิบูลย์สิริชัยนั้นอยู่ตรงกลุ่มไหนนะครับ
ครับผมเรามาลุ้นนะครับ
อ๋ออนุกูลวิบูลย์สิริชัยนะครับสายรายงานเห็นแล้วครับมาอันดับที่สี่แล้วนะครับ
หมายเลขสามนะครับมาอันดับที่สี่นะครับคะแนนยี่สิบ สิบเจ็ด สิบห้า สิบสาม
อ่า
ถ้าเข้าไปสิบสามบวกคะแนนเข้าไปก็ได้แชมป์แน่นอนแล้ว
อนุกูลวิบูลย์สิริชัยมาอยู่อันดับที่สี่แบบนี้ แล้วก็ยังไงต้องเป็นของเขาแน่นอนนะครับถ้าขี่ประคองไปลักษณะ
อ่า โอ้โหหมายเลขสองนะคุณอรุณโตคีรีสะบัดรถเป็นรุ่นเลย นี่ฮะหมายเลขสามอยู่ตรงนี้
คุณอานนท์โตคีรีนะครับจากบ้านโตคีรีครับ ผู้ใหญ่สมยศโตคีรี ใหญ่สมยศนั่นก็ถือว่าเป็นราชสีห์ที่มีความจงรักภักดีต่อแผ่นดินนะครับว่าผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
ตอนนี้ตำแหน่งจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะรายงาน ชัดๆอีกครั้งนะครับตอนนี้ตำแหน่งเปลี่ยนนะครับเพราะว่ารถขึ้นไปบนเนินเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองเห็นหมายเลขได้นะครับต้องขออภัย โอ้นำอยู่นี่คือสามสองหนึ่งนะครับแต่อันดับที่สองนั้นเราจะมองไม่เห็นเบอร์นะครับ
แน่นอนต้องเป็นหมายเลขสองเก้าแน่ๆสำหรับนักบิดเมืองเลยคนนี้
ดูแล้วก็น่าจะเป็นสองเก้าแล้วเนาะ โอ้
ณัฐวุฒิพุทธมาศหรือเปล่าเดี๋ยวดูชัดๆอีกทีครับ
หมายเลขยี่สิบเก้าแล้ว
ตอนนี้ในจอก็ยังเห็นอยู่นะครับว่า หมายเลขสามสองหนึ่งนะครับ
สามสองหนึ่งนี่ออกสตาร์ทไปนี่เขาทำได้ดีนะครับออกสตาร์ทไปเป็นคนแรกแล้วก็ขึ้นมานำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะทิ้งระยะแล้วนะ อันดับสองหมายเลขยี่สิบเก้าครับ อันดับสามเป็นของหมายเลขสามครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัยนั้นขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่สามแล้ว
อ่า
โอ้ ครับตอนนี้อนุกูลวิบูลย์สิริชัยนะครับคาวาซากิ ขึ้นมาเป็นอันดับที่สามแล้วนะครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัยนั้นก็จากสกลนครนะครับ
จากบ้านโตคีรีก็เสียหลักไปนะฮะหล่นลงไปตำแหน่งก็มีสับเปลี่ยนกันบ้างนะครับในขณะนี้ต้องบอกว่า ในตำแหน่งที่หนึ่งหมายเลขสามสองหนึ่งนะยังคงเป็นผู้นำนะครับจักรินทร์สิริรัตนภูมิตามด้วยหมายเลขสองเก้า รัตวุฒิพุทธมาศนะครับ รัตวุฒิพุทธมาศเดี๋ยวดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าตอนนี้ก็
เบอร์อาจจะไม่ชัดนะครับการบรรยายนั้นอาจจะผิดพลาดบ้างนะครับต้องขออภัยเพราะว่า ขึ้นไปบนเนินเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับตอนนี้อนุกูลวิบูลย์สิริชัยจะหลุดมาอยู่อันดับที่สองหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูรายงานอีกครั้งนะครับ โอ้แน่นอนครับตอนนี้อนุกูลวิบูลย์สิริชัยนั้นคะแนนสะสมนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับถ้าเขาขี่ประคองอย่างนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับในแชมป์อ่าเป็นแชมป์ในรุ่นมือใหม่นะครับยินดีด้วยนะครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัยขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแล้วนะครับ
อ้าวไม่ธรรมดาครับว่าที่แชมป์แล้วครับสำหรับหมายเลขสามคนนี้ อนุกูลวิบูลย์สิริชัยนะครับ สามสองหนึ่งพยายามหนีนะครับต้องหนีให้สุดนะครับเพราะว่าอนุกูลวิบูลย์สิริชัยนั้นติดเข้ามาแบบ
ครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปนำด้วยนะครับ
คนบ้านเดียวกันแต่ก่อนโอ้โห
โอ้โห มาแล้วครับอ้าว
พัฒนา สามสองหนึ่งกับหมายเลขสามครับคนบ้านเดียวกันวัยรุ่นหนองเม็กกับสกลนคร อุบลกับสกลนครอยู่ใกล้กันนิดเดียว
เรียบร้อย เรียบร้อยครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัยนั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งแล้วนะครับหลุดไปแล้ว
สองไปแล้ว ขึ้นมาที่สองแล้วนะหมายเลขสามนะครับ ขึ้นมาที่สองแล้ว นำยาวหมายเลขยี่สิบเก้านำยาวไปแล้ว ณัฐวุฒิพุทธมาศนะฮะยี่สิบเก้านำที่หนึ่งยาวไปแล้ว
อ๋อใช่ครับนำยาวไปแล้วขออภัยนะ ของคนแดงใช่ไหมแหม
อ่า ใน
มองไม่ทันนะครับแต่อันดับสอง
ไม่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 ในในจอของเราเลยจับอยู่หมายเลขสามสองหนึ่งอย่างเดียว
ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แต่อันดับสอง
สองเก้านี่ทิ้งห่างออกไปแล้ว
อันดับสองที่มาแล้วครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัยครับยืนยันได้นะ ตอนนี้รายงานมาแล้วนะครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัยอยู่อันดับที่สองนะครับ ผ่านตรงตามมาลุกครับแชมป์ประเทศไทยนะครับเป็นของอนุกูลวิบูลย์สิริชัยแน่นอน ถ้าไม่ ดี เอ็น เอฟ ซะก่อนเนาะ การแข่งขันผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับผู้นำผ่านจุดพินิจไปแล้วจะเหลือเวลาการแข่งขันอีกสองรอบสนาม หมายเลขยี่สิบเก้านะครับขึ้นไปนำนะครับณัฐวุฒิพุทธมาศ อันดับสองเป็นของหมายเลขสามอนุกูลวิบูลย์สิริชัย และอันดับที่สามครับหมายเลขสามสองหนึ่งจักรินทร์สิริรัตนภูมิ
โอเคครับตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของนักขี่เมืองเลยนะครับหมายเลขสองเก้าณัฐวุฒิพุทธมาศค่อนข้างที่จะทิ้งห่างออกไปในกลุ่มเลยนะครับ โอ้โหในจอเราเรามองเห็นว่าหมายเลขสามสองหนึ่งนั้นอยู่ในอันดับที่สองนะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับหมายเลขสามขึ้นมาในอันดับที่สองเรียบร้อยสำหรับอนุกูลวิบูลย์สิริชัยน้องฟีโน่นะครับแล้วก็วัยรุ่นหนองเม็กของเรานะฮะจักรินทร์สิริรัตนภูมิมาอันดับที่สามครับ
โอ้โหอันดับที่สามเลยนะครับสามสองหนึ่งนะครับ หลุดลงมาตำแหน่งนี้ตอนนี้เหลืออยู่อันดับที่สามแล้วอนุกูลวิบูลย์สิริชัยอันดับที่หนึ่งอันที่สองนะครับ
ส่วนที่หนึ่งครับยาวๆครับณัฐวุฒิพุทธมาศ
ส่วนที่หนึ่งครับยาวๆครับณัฐวุฒิพุทธมาศ ก็เหลือเวลาอีกรอบเศษๆนะครับเหลืออีกประมาณหนึ่งรอบ
แล้วก็ค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับโอ้เขาเลยบอกว่าในสไตล์ก็ทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นเลย
ไม่เห็นฝุ่นเลยเหรอ
อ่าเพราะฝนมันตกฝุ่นเลยไม่มี ก็เลยมองไม่เห็นฝุ่น
ก็เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียว เรามาดูครับว่าหมายเลขยี่สิบเก้านั้นพุทธมาศนั้นจะผ่านดวงตาหมากรุกหรือเปล่า
เอาละครับตอนนี้เกมการแข่งขันก็ใกล้จะหมดวาระลงแล้วนะครับของการแข่งขันนั้นก็ในรอบสุดท้ายนี้เรามาดูนะแล้วก็โดยเฉพาะในรุ่นมือใหม่นั้นเราก็จะมองเห็นแล้วนะครับว่าที่แชมป์รับไรรับไรแล้วนะฮะสำหรับน้องโน่อนุกูลวิบูลย์สิริชัยหมายเลขสามบวกไปอีกสิบเจ็ดคะแนนนะครับก็จะเป็นนะตอนนี้โอ้โหเป็นร้อย เอาละครับแย่งชิงกันส่งเสียงเชียร์กันพอสมควรนะครับ
พอสมควรนะครับ ดู
ดูเหมือนว่า โอ้โหไล่บี้ติดกันตลอดนะครับ อนุกูลวิบูลย์สิริชัยบอกว่าไม่บวกแล้วนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ธงหมากรุกก็เตรียมยกขึ้นแล้วนะครับสำหรับผู้ที่นำมาในอันดับที่หนึ่งนะครับหมายเลขสองเก้า โอ้โหท่านผู้ชมอยู่รอบๆสนามกองเชียร์ เอฟ ซี เชียร์กันทุกกันสนามเลยทีเดียว ดูนะฮะตำแหน่งที่สามที่สี่ก็มีแย่งชิงตำแหน่งกันอยู่นะครับในขณะที่น้องโน่ นะ เรามาเห็นว่าในขณะนี้ตำแหน่งหมายเลขที่เก้า นะครับค่อนข้างยาวมาเลยทีเดียวนะครับเอาละครับน้องโน่นะครับว่าที่แชมป์นะครับไล่ติดเข้ามาพร้อมจะเข้าเส้นไล่หลังในอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอันดับที่สองแน่นอนนะครับเพราะว่าธงหมากรุกบอกให้แล้วครับสำหรับณัฐวุฒิพุทธมาศครับผู้ชนะในสนามนี้แล้วก็น้องโน่อนุกูลวิบูลย์สิริชัย อันดับที่สามครับ หมายเลขสองแน่นอนนะ เปลี่ยนแน่ตำแหน่งเปลี่ยนหรือเปล่า อ้าวเข้ามาแล้วฮะโอ้โหอยู่ไกลนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวขออภัยนะตำแหน่งเราเดี๋ยวเราจะแจ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ เพราะว่าต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่า ป้ายเรามองไม่เห็นนะครับ
ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราณบุรีนะครับได้ให้เกียรติมอบในตำแหน่งที่ห้าให้กับนนทกรกีรติเวชวรกุลครับในตำแหน่งที่ห้าครับ ท่านสถาพรก้อนเมฆครับมอบให้กับ นนทกรกีรติเวชวรกุลครับในตำแหน่งที่ห้าครับยินดีด้วยครับ ส่วนตำแหน่งที่สี่นะครับแม่วัยรุ่นหนองเม็กของเรานะครับบาดเจ็บจากสนามที่แล้วแต่สนามนี้นะครับก็เข้ามาสามารถขึ้นมาหัวแถวด้วยนะในตำแหน่งที่สี่นะครับสำหรับจักรินสิริ รัตนภูมิครับขอเชิญมอบอันดับที่สี่ครับ อันดับที่สี่และตรงนี้นะครับสำหรับ ปักจ้อยวัยรุ่นหนองเม็กของเราครับส่วนตำแหน่งที่สามนะครับเป็นของ บ้านโตคีรีโมโตครอสครับคุณอานนท์โตคีรี เป็นอันดับที่สามครับยินดีด้วยฮะ พร้อมกับอีเดมิสื่อมอบให้ด้วยนะตรงนี้นะครับให้กับนักแข่งนะครับ และตรงนี้ครับ ในอันดับที่สามครับตำแหน่งรองชนะเลิศครับ รูปหล่อมาเลยทีเดียวเชียวนะฮะถึงจะเข้าอันดับที่สองในวันนี้สำหรับน้องโน่อนิกูลวิบูลย์สิริชัยจากสกลนคร อันนี้คือ เอเปกทูโนวินะครับและวันนี้ครับผู้ชื่อเสียงเมืองเลยมาได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ชนะเลิศณัฐวุฒิพุทธมา โอ้โห โอ้โหเสียงเยอะเกิน เสียงทำเอาโฆษกตื่นเต้นไปด้วยเลยครับครับพร้อมกันนี้นะขอเรียนเชิญท่านสถาพรก้อนเมฆนะครับให้เกียรติมอบอินเดมิสื่อและเรียนเชิญท่านสถาพรด้านนี้ก่อนครับ พร้อมกันนี้นะครับได้รับเกียรติจาก ท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยคุณธงชัยวงศ์สวัสดิ์นะครับเรามีคะแนนสะสมนะครับของผู้ที่นำหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแต้มบวกกับสิบเจ็ดคะแนนเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนนครับ ก็ยินดีตรงนี้ด้วยสำหรับผู้คะแนนนำตรงนี้สำหรับแชมป์ประเทศไทยตรงนี้มอบให้กับใครเอ่ยน้องโน่อนุกูลวิบูลย์สิริชัย นะฮะตรงนี้นะครับนี่คือเอ็ม เอ็กซ์ ทู Novice นะครับ น้ำมันวางไว้ก่อนนะของอิเดมิสินะครับแล้วก็ฮีโร่นะครับพร้อมกับมอบดอกไม้กำลังใจจากเบสซับปริชั่นกีติวงการเมนนะครับมอบให้ด้วยเช่นเดียวกันครับไปถ่ายรูปสวยๆนะครับนี่คือการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในรอบ final และก็เห็นแชมป์ประเทศไทยนะตรงนี้ด้วยขอเสียงปรบมือ ยินดีด้วยกับทุกคนครับ